สวัสดีครับอยู่ผมร้านเก่งท่อซิ่งเพชรบุรีครับวันนี้มานอกสถานที่กันครับอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมเดี๋ยวเราไป เดินทางไปใส่ท่อให้ลูกค้าที่บ้านกันครับ นี่ครับมาแล้วนี่เราก็มาที่ร้านสื่อนักการค้านะครับมาใส่ท่อให้ ลูกค้านะครับเนี่ยลูกค้าทำงานอยู่ในนี้เราก็มาจัดให้นอกสถานที่ถึงประจวบคีรีขันธ์เลยครับเนี่ย เดี๋ยวนะลูกค้าอยู่ไหนนะ นี่ครับ อะไรป่ะ เออโอ้นี่ครับ ลูกค้าอยู่นี่แล้วนะครับเนี่ย นี่ลูกค้าสุดหล่อแล้วครับนี่คันออนิวคันนี้ผมเดี๋ยวด้วยการใส่ท่อให้ลูกค้าเลยครับ
ฉันบางก็ว่าฉันเป็นคนอย่างนั้นบางก็ว่าฉันเคยทำอย่างนี้ ว่ากันว่าฉันเป็นคนไม่ดี ว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกับฉันสักที
นะครับเนี่ยโปรโมชั่นท่อเดิมแลกท่อเลนฟรีนะครับไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับที่ประจวบคีรีขันธ์ถ้าใครสนใจนะครับทำท่อติดต่อมาได้ศูนย์แปดหกห้าหนึ่งห้าสี่สามสองหนึ่งนะครับ